สนับสนุนโดย เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว
กลับมาในช่วงนี้นะคะ ใครที่เป็นสาวกทุเรียนเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะว่าน้องอิงกี้นะคะพาคุณผู้ชมเนี่ยบุกลงไปถึงที่จังหวัดนครศรีธรรมราช จะพาไปชิมทุเรียน สี่ ขีดนะคะ ซึ่งต้องบอกเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง ราชาผลไม้ แล้วก็อร่อยไม่แพ้ทุเรียนชนิดอื่นๆเลย แต่ว่าทุเรียน สี่ ขีดทำไมถึงต้องชื่อนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงตามน้องอิงกี้ไปเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้อิงกี้พาทุกคนมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนที่มีอากาศที่บริสุทธิ์ที่สุดในประเทศไทย และแน่นอนค่ะ อิงกี้จะพาทุกคนมาตามหาผลไม้อัตลักษณ์ไทย นั่นก็คือ ทุเรียน ทุเรียนสี่ขีด เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง ราชาผลไม้ที่ปลูกในพื้นที่ตำบลสี่ขีด อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีดิน น้ำ และอากาศ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ทุเรียนสี่ขีด อร่อยไม่แพ้ทุเรียนที่อื่นเลยล่ะค่ะ
ทุเรียนสี่ขีดก็คือมีประวัติดั้งเดิมก็คือมาจากคำว่าผีขีดครับผีขีดก็คือมาจากความเป็นระเบียบของถนนที่เข้ามาในตำบลสี่ขีดนะครับทุเรียนของเราเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ก็คือความหวานความมันของทุเรียนเนี่ยจะมากกว่าที่อื่น ด้วยด้วยปัจจัยในเรื่องของดินนะครับดินเนี่ยจะเป็นดินแดง
อืม ค่ะ
ครับดินแดงมีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ครับแล้วก็มีในเรื่องของความร่วนซุยทำให้ต้นทุเรียนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุต่างๆอย่างทุเรียนในฤดูของเราเนี่ยมีการจัดการเรื่องคุณภาพน้ำนะครับแล้วก็เรื่องปุ๋ยสำคัญเพราะว่าในส่วนของปุ๋ยเนี่ยครับเราต้องให้ทุเรียนเขาได้รับธาตุอาหารอย่างสมบูรณ์
ค่ะ ทุเรียนที่นี่เนี่ยมีการออกผลช่วงเดือนไหนบ้างคะ
ที่นี่จะมีสามช่วงครับจะเป็นช่วงในฤดูก็จะเป็นช่วงกรกฎาสิงหาแล้วก็ช่วงที่สองก็จะเป็นช่วงตุลาคมพฤศจิกายนนะครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับเป็นช่วงเดือนมกรากุมภา
โอ้โหแสดงว่า
ครับเป็นสามช่วง
ในหนึ่งปีสามารถกินได้เกือบทั้งปีเลยนะคะ
ใช่ครับ
มีการขายยังไงบ้าง ส่วนใหญ่ขายเป็นผลสดหรือว่ามีการแปรรูปทุเรียนคะ
ทางเราเนี่ยจะ มีทั้งขายจำหน่ายผลสดนะครับให้กับล้งแล้วก็ในส่วนของ แปรรูปเราจะขายทางออนไลน์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนแปรรูปเนี่ยเราจะมีทุเรียนกวนแล้วก็ทุเรียนทอด อีกทั้งยังมีผลสดด้วยครับ ใช่
อืมอย่างนี้นี่เองก็ถ้าใครสนใจนะคะทุเรียนสี่ขีดที่มีรสชาติโดดเด่นไม่เหมือนใครของที่นี่แถมยังสามารถกินได้นะคะหลายเดือนมากๆเลยในหนึ่งปีนะคะก็สามารถมาสั่งซื้อได้ทาง
ครับ
Facebook เลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเดียมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
นอกจากนี้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชยังได้เข้ามาช่วยส่งเสริมการผลิตทุเรียนคุณภาพให้กับเกษตรกรในรูปแบบเกษตรแปลงใหญ่ด้วยนะคะ
การส่งเสริมการปลูกทุเรียนจริงๆเกษตรกรก็ทำมายาวนานแล้วนะฮะแต่ว่าการส่งเสริมในเชิงวิชาการก็ต้องปรับตามยุคตามสมัย
ค่ะ
ยุคนี้ก็ต้องพูดถึงเรื่องของการส่งเสริมการรวมกลุ่มการทำเป็นเกษตรแปลงใหญ่นะฮะถ้าโดยรวมของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเราจะมีพื้นที่ปลูกอยู่เกือบ
ค่ะ
เก้าหมื่น ไร่ณวันที่เราคุยกันเนี่ยอาจจะถึง
อืม
เก้าหมื่น แล้ว เพราะว่ามีเปิดปลูกเพิ่มทุกวันนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ แปดหมื่น กว่าไร่เนี่ย ที่เขาให้ผลผลิตแล้วก็ประมาณเกือบเกือบ หกหมื่น นะฮะ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าไร่นะฮะผลผลิตต่อปีนี่ก็เยอะเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ห้าหกหมื่น ตันนะนะโดยรวมโดยรวมนะครับ
ห้าหกหมื่นตันโอ้โฮ
ครับ ทีนี้พอถามว่าราชการส่งเสริมในเรื่องของการรวมกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
รวมแล้วทำอะไรรวมแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้นะฮะให้คำแนะนำในเรื่องของการจัดการดินจัดการน้ำจัดการ ผลผลิตจัดการศัตรูพืชคือวิชาการโดยรวมเนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยอาจจะเอากูรูคนที่เขาทำเกษตรได้ประสบผลสำเร็จก็
อืม ค่ะ
มาเป็น แกนนำในการที่จะ ช่วยถ่ายทอดความรู้นักวิชาการของเราด้วยนักวิชาการของภาคเอกชนด้วยก็มาช่วยกันนะฮะเราจะเน้นที่คุณภาพด้วย
ค่ะ
นะครับคุณภาพในเรื่องของการรูปทรงนะฮะเรื่องของการไว้ผลน้ำหนักผลนะฮะเรื่องของเนื้อเรื่องของ สีต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเน้นในเรื่องของ
ค่ะ
เกษตรปลอดภัยเพราะว่าตลาดโลกขณะนี้ให้ความสำคัญในเรื่องของ จี เอ พี นะครับ
ค่ะ
เกษตรปลอดภัยหมายถึงว่าใช้สารเคมีได้แต่ต้องอยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะครับใช้ปุ๋ยเคมีได้นะ
แล้วในเรื่องของการตลาดล่ะคะทางสำนักงานเกษตรจังหวัดได้เข้ามามีส่วนช่วยเกษตรกรยังไงบ้างคะ
สำนักงานเกษตรจังหวัดก็ในส่วนของการทำการตลาดจริงๆนะครับเรื่องทุเรียนเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงกล่องที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดใช้งบพัฒนาจังหวัดนะฮะ ก็ผลิตกล่องสำหรับบรรจุทุเรียนกล่องขนาดนี้ก็บรรจุสองลูกก็เป็นเป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับก็เป็นการขยายผลเรื่องของตลาดออนไลน์ได้
ค่ะ
ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะฮะ
อืมก็ถือว่าสำนักงานเกษตรจังหวัดกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะได้เข้ามาดูแลสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรนะคะผู้ปลูกทุเรียนในทุกๆด้านเลยนะคะเพื่อทำให้ผลผลิตเนี่ยมีคุณภาพมีปริมาณที่ดีแล้วก็มีราคาตลาดที่ดีด้วยนะคะวันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะ ไม่ว่าทุกคนจะชอบกินผลไม้ไทยแบบไหน แต่อิงกี้อยากให้ทุกคนได้ลองทุเรียนสี่ขีด ผลไม้อัตลักษณ์ไทยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ รับรองว่าถ้าได้กินต้องอร่อยฟินจนจองข้ามปีเลยล่ะค่ะ นี่เลย